สวัสดีครับ KS สายดม ก็มาพบกับกันอีกอ่าอันนี้มานำเสนอต้นไม้ที่ซื้อมาอ่าสั่งมา Syngonium Mojito ในราคารวมส่งแล้ว ห้าร้อย บาทครับเนี่ยก็ส่งมาจากปทุมธานี ก็ลักษณะการแพ็คของการแพ็คแบบตะกร้า ส่งปอนออ่าไปรษณีย์มา อี เอ็ม เอส มาปะวันเดียวถึงครับ อันเนี้ยผมได้รับมา นี่เขาก็จะลักษณะการแพ็คก็คือเนี่ยเขียนชี้ขึ้นอ่ากรุณาวางตั้งนะครับอ่าเขาก็จะได้ระมัดระวังในการขนส่งครับ อันนี้ก็เป็นตะกร้าแบบเปิดโล่งเลย แล้วก็ล็อกอ่าล็อกฐานอ่าของตะกร้า แล้วก็ในส่วนของอ่าตะกร้าข้างในก็หุ้มเทปไม่ให้ดินหลุดอ่านี่ครับอ่ามีหูหิ้วมา อันนี้ห้าร้อยแพ็คมาดีมากเลยครับอ่าเนี่ยตะกร้าเราก็ไปใช้ต่อได้อ่าครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูว่าเป็นยังไงเอาต่อเลยครับ เดี๋ยวมาแกะดูว่าเป็นยังไงนี่ติดเทปมาปาดเลยปาดเลยนี่ล็อก cable tie มามาปาดมาปึ๊บนี่ใบใหญ่มากเลยครับนี่ Syngonium Mojito ด้านล่างล็อกด้วย cable tie สองเส้นดูลักษณะการแพ็ค cable tie สองเส้นเดี๋ยวจะปาดออกเรียบร้อยเปิด อ่า ดูครับ แกะออกมาแล้วก็เนี่ย โมจิโต้ เป็นลักษณะใบเขียวแล้วก็เป็นด่าง สวยงามครับ ใบใหญ่ครับ ราคาอยู่ในตอนนี้ตอนถ่ายก็ วันที่สิบเอ็ดมกราคมหกห้า ราคาใบนี้ก็อยู่ประมาณใบละห้าร้อยบาท ราคาลงมาครับแต่ก่อนก็ราคา ราคาหลักพันครับต่อใบ อันนี้ก็หาซื้อได้อยู่ในราคา ห้าร้อยบาท ก็ใครยังไม่มีก็ ไปหาซื้อมาครับ นี่ครับลักษณะการแพ็คก็ อัดสำลีมาให้แน่นคืออัดให้แน่นแล้วก็ ติด เทปมาคือ เวลาพลิกเวลาอะไรก็ดินก็จะไม่หลุดรากก็จะไม่ช้ำเนี่ยเนี่ย อันนี้ข้อยาวครับเนี่ย ดูแล้ว ข้อยาวชำมาลากเดินมาแล้ว ชุ่มน้ำมาด้วย ลากเดินแบบสวยๆมาครับ โอเคครับก็อยากให้ ลงเกี่ยวกับอะไรต้นไม้หรือรถอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ครับก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับขอบคุณครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปกับต้นไม้โมจิโต้ครับ